ห่อหมกปลาดุกจ้า มีแต่เนื้อเน้นๆเลยนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราใช้อะไรบ้าง อ่าเนี่ยจะเป็นขั้นตอนการล้างปลาดุกเพื่อไม่ให้คาวนะคะ เราจะเอาปลาดุกมาแล้วก็เติมเกลือลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำส้มสายชูลงไปอีกนิดนึง แล้วก็เปิดน้ำใส่ค่ะ เราจะล้างจนกระทั่งเมือกของเขา ออกจนหมดอะค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะซาวๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ เอาตะตะแกรงมา เพื่อที่จะโกยใส่ให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ อันนี้น้ำหนึ่ง ล้างไปจนกว่า ปลาดุกของเราจะแบบไม่ไม่ไม่มีเมือกนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ลื่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พอล้างไปสองสามน้ำเนี่ย เขาก็จะเริ่มใช้ได้แล้ว แล้วจะเราจะสังเกตว่าเขาไม่มีเมือกก็แปลว่า โอเค ถ้าทำแบบนี้จะทำให้ห่อหมกปลาดุกของเราไม่คาวค่ะ ขั้นตอนการล้างเนี่ยสำคัญมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะ เอาไป ให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ เพื่อที่จะ ทำต่ออผักของเราก็มีใบแมงลัก มีผักชีลาว เครื่องก็มีตะไคร้หอมแดง แล้วก็ พริกแดง แล้วก็จะมีข้าวเบื่ออีกอันหนึ่งนะคะ ทำแบบอีสานนี่ก็จะมีข้าวเบื่อค่ะ เราไม่ได้ใส่กะทินะคะ จากนั้นเราจะเริ่มแรกเราก็จะตำ พริก หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ให้เขาละเอียดก่อน แล้วก็เติมข้าวเบื่อลงไปค่ะ แล้วโขลกสองสามอย่างเนี่ยให้ให้ละเอียดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเตรียมที่จะปรุง เราจะใส่ผงนัวลงไปก่อนค่ะ แล้วก็เกลือ หลังจากเกลือเสร็จเราจะใส่น้ำปลาร้าไปสองทัพพี ปลาของเราหนึ่งกิโลเต็มนะคะ แล้วก็เอาเครื่องลงไปเลย ความเผ็ดของเราเนี่ยหลังจากทำเสร็จแล้วไม่ไม่เผ็ดเลยนะคะ แล้วก็ ใส่เครื่องปรุงประมาณนี้คือใช้ได้เลย ไม่เค็ม แล้วก็กำลังนัวพอดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเอาผักลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะ คลุกให้เครื่องกับผักเนี่ยเขาเข้ากัน ถ้าใครมีครกใหญ่ๆนะ ก็ ใส่เสร็จนะ เอา ตำได้เลยค่ะ แต่ว่าของเราครกเรามันเล็กค่ะ เราก็เลยคนไปก่อน เดี๋ยวเราจะ เอามาตำในหม้อเลย เพื่อที่จะให้เครื่องเขา เข้าไปเนื้อปลา ซึมเข้าไปเนื้อปลาค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ และจะทำให้ผัก ผักเขาแบบส่งกลิ่นหอมออกมาด้วยค่ะ เราก็จะโขลกๆไปแบบนี้ ให้เขาให้เรามีความรู้สึกว่าเออมันเข้ากันแล้ว อันนี้เราก็มาทำการห่อเลยค่ะ เราได้ตัดใบตองไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้ใบตองสองใบต่อหนึ่งห่อ เราก็จะใส่ปลาสักประมาณ สามสี่ ชิ้นค่ะ สำหรับห่อหนึ่ง คือห่อใหญ่ๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็พับหัวพับท้าย ใบตองอ่ะ ถ้าเราเอาไปตากแดดจะทำให้เราห่อง่ายขึ้นนะคะ ห่อห่อห่อสักรอบสองรอบเดี๋ยวเราก็จะห่อเก่งเองค่ะ แล้วก็จะมี อีกชิ้นหนึ่งเอามาคาด เพื่อที่จะ กัดง่ายๆค่ะ เราจะใช้ไม้กัด ใครมีไม้จิ้มฟันจะสะดวกมากเลยนะคะ ของเราลืมซื้อมาก็เลยใช้ไม้กัดเอา ซึ่งก็ ลำบากนิดนึงแต่ก็โอเคได้ เราห่อไปอันหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาที่เราตักปลานะคะ เราก็พยายามที่จะตักน้ำของเขามาราด เพื่อที่จะให้เขาแบบว่า รสชาติสม่ำเสมอค่ะ พับหัวพับท้าย การห่อเนี่ยทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ เราจะ ทำเร็วแล้วก็แบบว่าคล่องคล่องมือค่ะ แล้วก็กัดไม้ไปเลย เราก็จะทำอย่างนี้จนกระทั่งเสร็จอะค่ะ หนึ่งกิโลเนี่ยเราได้ประมาณสักเนี่ยค่ะ สอง สี่ หก เจ็ดห่อ เจ็ดห่อแบบห่อใหญ่ๆเลยนะคะ ไม่ใช่ห่อเล็กๆ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะตั้งลังถึงเพื่อที่จะนึ่งละ อ่า ก็วางเลยค่ะ แล้วก็เรียงห่อหมกลงไปเลย เนี่ย เต็มเสร็จเรียบร้อยปิดฝา เราก็จะนึ่งไว้ประมาณสัก ยี่สิบห้า นาทีถึงประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ เนี่ยสุกเรียบร้อยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแกะดูนะคะว่า ห่อหมกของเราโอเคไหม เนี่ย ตักลงมาเลยค่ะ ห่อหนึ่ง ห่อใหญ่ๆแกะลงไปเลย มันร้อนค่ะ เลยต้องใช้ที่คีบแทน เนี่ยมาดูหน้าตากัน หอมมากเลยค่ะ เราบอกแล้วว่าเนื้อปลาเน้นๆ